สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมคาดว่าน่าจะสั้นที่สุดนะครับ คลิปนี้จะมา สาธิตให้ดูวิธีการนะครับ Reset Password ของ DSRM แบบง่ายๆ โดยใช้แค่ สาม คำสั่งนะครับ แต่ก่อนเราที่เราจะไป Reset เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า DSRM คืออะไรครับ DSRM ก็คือตัวที่เป็น Directory Service นะครับ Restore Mode นะ ตัวนี้จะเป็น เอาไว้ ตอนที่เราต้องการ Restore นะครับตัว Directory Service นะ อธิบายให้สั้นและเข้าใจที่ง่ายที่สุดก็คือตอนที่เรา promote Domain Controller ขึ้นมานะครับ มันจะมีขั้นตอนหนึ่งให้เราใส่ password ของ DSRM ลงไปนะครับ ถ้าใครอยู่ใน สายของ Windows Server นะครับ ก็จะพอจะทราบหรือเข้าคอร์สที่เป็น Windows Server มาแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย ยาม ในในยุคก่อนนะยุคผมนะครับ ตัว ในในก่อน เราเรียกว่า Windows Server ในรุ่นเก่าๆเนี่ย มันจะไม่มีความสามารถตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นตัว AD Recycle Bin นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ Recycle Bin ก็คือเป็นถังขยะ เพราะนั้นหมายความว่าเวลาท่านหรือแอดมินหรืออะไรก็ตามเนี่ยเกิด accident ในการลบ Object บนโดเมนออกไปนะครับคำว่า Object บนโดเมนก็มีได้หลากหลายนะครับ ตามที่เราเรียนรู้กันก็จะมีทั้ง User Account Computer Account Printer Account นะครับ Group Group ตัว Group Policy อะไรพวกนี้นะครับ ในยุคก่อนนะฮะแอดมินสมัยเก่าเนี่ยใน Windows Server สมัยเก่ามันจะไม่มีตัว AD Recycle Bin เหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ใน Windows Server ตั้งแต่ สองพันแปด ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัว AD Recycle Bin นะครับ ถ้าผิดต้องขอโทษทีนะฮะ ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ Windows Server สองพันแปด ทีนี้เรามาทำความเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของ DSRM นะครับ เพื่อให้เผื่อใครมาฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ไม่เคยได้เข้า Windows ก็อาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมต่อนะครับ แต่ผมอธิบายสั้นที่สุดคือ DSRM คือ Directory Service Restore Mode เอาไว้ตอนที่เรา accident หรือ delete พวก ตัว AD Object นะครับ ออกไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือ อาจจะตั้งใจแต่วันหนึ่งต้องการเอากลับมาใช้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีการ backup ตัวเขาเรียกว่า ตัว AD Database ไว้นะครับ เราก็จะสามารถ restore กลับมาได้ นั่นเอง บอกแล้วนะครับ ยุคก่อนไม่มี AD Recycle Bin แต่ยุคนี้มี AD Recycle Bin นะครับ แต่แน่นอนว่าถึงแม้จะมี AD Recycle Bin ในยุคปัจจุบัน ถ้าคุณไม่ไป enable Recycle Bin ในตัวระบบที่เป็น Domain Infrastructure ไว้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันจะอัตโนมัติขึ้นมาทำงานเลยนะครับ มันจะ By default เนี่ย มันมีให้แต่คุณมันเป็นเขาเรียก disable ไป คุณไม่ได้ คุณต้องไป enable มันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวในในท้ายคลิปนี้อาจจะไป demo ให้ดูนิดนึง เพราะว่าการ enable AD Recycle Bin เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่คลิปนี้ ผมจะมานะครับโฟกัสในเรื่องของตัว password ของ DSRM นะครับ ที่พูดตรงนี้จริงๆเนี่ย ขั้นตอนอะมีแค่ สาม ขั้นตอนไม่ได้ยาก แต่อยากจะแชร์หลักการตรงนี้ก่อนครับว่า ในกรณีนี้ที่บางท่านที่ System Admin เนี่ยน้องรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าไปดูแลตัว เราเรียกว่าตัว Domain Infrastructure นะครับ ผมโฟกัสตรงนี้คือถ้าคุณไปรับงานแทนคนอื่นนะครับ ไปไปไปรับงานแล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้เก็บหรือไม่ได้บอกเรา หมายถึงว่าไม่มีข้อมูลเรื่องของตัว DSRM password ไว้ให้เราเนี่ย นะครับ วิธีการเนี่ย เราเมื่อไม่มีเนี่ย มันก็ คือนิ่งเฉยมันก็ได้ แต่ยามที่มันไม่เกิดเหตุ หรือยามที่เราไม่ต้องการใช้มันเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นะครับ มันก็เหมือนเรื่อง backup นะครับ เมื่อไม่จำเป็น มันก็ดูเหมือน ถ้าเราทำงานปกติ backup ก็เหมือนไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาและเมื่อคุณจะใช้มันนั่นแหละ และไม่มีให้ใช้เนี่ย อันนี้ปัญหาเกิด ปวดหัวเลยนะครับ นี่ก็คือหลักการเดียวกันนะครับ DSRM เนี่ย เรามันจะตั้งตั้งแต่ตอนที่เรา promote Domain Controller นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ แอดมินเนี่ย ที่ใครไม่ไม่ได้เราเนี่ยถ้าไปรับงานต่อจากคนอื่นเนี่ยเราไม่ได้โปรโมทด้วยตัวเราเองไง เพราะนั้น password ที่เป็นตัว DSRM เนี่ย เราก็ไม่ได้เป็นคนตั้งถูกไหมครับ และ ติ้งต่างว่าโจทย์เนี่ย เราก็ดันไม่รู้อีกว่าเขาตั้งไว้อะไรแล้วเขาก็ไม่ให้เราไว้เนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องการใช้งาน ผมย้ำนะฮะ ถ้าวันหนึ่งเราต้องการใช้งานแล้วมันไม่มีเนี่ย ยังไงคุณก็จะ restore ตัว directory service ไม่ได้นะครับ เพราะนั้น point ของผมที่มาทำคลิปนี้คืออยากให้หลักการให้เข้าใจหลักการว่าในกรณีที่เราไปเป็น System Admin ที่ไหนก็ตามที่มีระบบ Domain Infrastructure หมายถึงตัว Windows Server ติดตั้ง Enable เอ ดี ดี เอส แล้วก็โปรโมทเป็น Domain Controller มีมี Domain Infrastructure ไว้ใช้งาน เราสมควรนะครับ เก็บ จดตัว DSRM Password เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ผมจะไม่ลามปามไปถึงเนี่ย ยุคปัจจุบันมากนักนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมี tools นะครับ มีเครื่องมือในการที่จะ backup backup ทั้งตัวเซิร์ฟเวอร์ไปเลยก็ได้ ถ้าเป็น virtualization ก็ backup แบบโอ้เยอะแยะมีเครื่องมือนะครับ เอาง่ายๆก็ snapshot เก็บไว้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ Veeam Backup นะครับ แต่ถ้าไม่ ไม่ถ้าเป็น physical server นะครับ มันก็จะมีวิธี backup แบบทั้งตัวในยุคในยุคก่อนไม่มีนะ ยุคปัจจุบันมีแล้ว เราเรียกว่า bare metal backup อันนั้นมันก็คือจะ backup ตัวเขาเรียกว่าตัวข้อมูลทั้งหมด ทั้งตัว เอ ดี ทั้งตัว Drive C อะไรไปเก็บไว้ พอถึงเวลาที่ยามฉุกเฉินเนี่ย ท่านจะสามารถ restore ตัว bare metal เอาเซิร์ฟเวอร์กลับมาใช้งานได้นะครับ ผมไม่ไม่แตกความไปเยอะแล้วกัน ผมแค่แตะให้ท่านไปศึกษาต่อ เดี๋ยวอย่างที่บอก ผมไม่อยากให้คลิปมันมันยาวเกินไป กลับมาที่ตัวโจทย์ของเราวันนี้คือเราจะ reset ตัว DSRM password ได้ง่ายๆ สามคำสั่งนี้ เดี๋ยวเรา demo ปุ๊บ ท่านก็เห็น และแนะนำว่าถ้าวันนี้ท่านยังไม่ไม่มี password ของ DSRM ตัวนี้เก็บไว้เนี่ย ก็ไปทำการ reset ซะนะครับ คนที่น้องที่ดูแลดูเนี่ย คืออย่างบอกอะทุกอย่างมันต้องอยู่ในใน control ในในการควบคุมของ System Admin นะครับนะ แต่อย่าลืมนะ จะทำอะไรก็ต้องระวังนิดนึง คือเอ่อเราไม่รู้หรอกว่าเราไป reset ตรงนี้มันจะเกิดแบบเกิดทำให้เซิร์ฟเวอร์เดี้ยงหรือเปล่านะ แต่โดยเหตุผลแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลที่มันจะ down หรือมีปัญหาแค่ reset password ของ DSRM แต่แน่นอนการเป็น System Admin ที่ดี สมควร backup ทุกครั้งก่อนที่เราจะ change อะไรก็ตามนะครับทำให้ติดเป็นนิสัยแล้วมันจะช่วยเราได้ ในกรณีที่เราทำพลาดโดยที่เราไม่ตั้งใจ หรือรู้เท่าไม่ถึงการ เรา backup ไว้แล้ว อย่างมากเราก็แค่ rollback กลับมานะครับ ผมแค่ขออธิบายเป็น concept นี่เราไปดู demo นะครับ ไปดู demo ในส่วนของวิธีการก็ สาม ขั้นตอนครับ หนึ่ง ใช้คำสั่ง ntds util นะครับ สอง ใช้คำสั่ง set DSRM password ใช่ไหมครับ สาม ใช้คำสั่ง reset password on server bkk ดี ซี วัน ในที่นี้ผมมีตัว server simulate ไว้ เซิร์ฟเวอร์ของผมชื่อตัว domain controller ของผมชื่อ bkk ดี ซี วัน นะครับขั้นตอนนี้กลับไปที่ตัว VMware Workstation นะครับตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ด้วยสิทธิ์ของ Administrator นะครับ ซึ่งแน่นอนแอดมินก็ใช้คำสั่งอะไรได้หมดอยู่แล้วนะครับ ในนี้ก็ผมก็ใช้คำสั่งเลยครับ nt นะครับ N เอ่อ ntds util นะครับ enter มันก็จะเข้าไปในโหมดของตัว tools ชื่อว่า ntds util แล้วก็เราก็บอกว่าอะไรครับ set นะ DSRM นะครับ ใช่ไหม password เออตรงเนี้ยแล้วก็ใส่คำสั่งที่สามนะครับ สั่งจากผมผมก๊อปไปแล้วเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์นะครับ ก็ก๊อปไปใส่คำสั่งว่า reset password บนเซิร์ฟเวอร์ bkk ดี ซี วัน เนี่ย เพราะตัวนี้มันเป็น domain controller ถูกไหมครับ คุณจะ reset บน domain controller ไหน คุณก็ไปนั่งทำที่ตัวนั้น แล้วก็ enter มันก็จะบอกว่าให้ใส่ password ของ ds restore นะครับ ของที่เป็น admin account นะครับ ก็คือ reset password ใหม่ซะ คุณก็ใส่ในตัวใหม่ที่คุณต้องการ Enter แล้วก็ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือ confirm อีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ มันบอกว่า password has been set successfully ถึงตอนนี้ท่านก็สามารถอ๋อ DSRM ของตัวที่เป็น admin password เราเก็บไปแล้ว ยามที่เราจะ restore ตัว Active Directory เนี่ยกลับมาในกรณีที่วันหน้าที่เราต้องการจะใช้งาน เราก็จะได้มีใช้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จบงานก็ใช้คำสั่ง quit ครับ quit สองรอบเพื่อออกจาก N T D S util ไป จบครับนะฮะประเด็นคือขั้นตอนนิดเดียว แต่ที่ผมโฟกัสก็คือท่านรู้หรือไม่นะครับ ว่าการที่เป็น System Admin เนี่ยต้องมีตัว DSRM เนี่ยเก็บไว้ยามฉุกเฉินนะ และเมื่อท่านรับงานต่อไปรับงานต่อไปบริษัทไปรับงานต่อจากที่อื่นเนี่ย ถ้าท่านไม่รู้ตรงนี้ก็สมควรทำให้มันอยู่ในความควบคุมของท่านซะ เพราะบอกไปแล้วว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้งานแล้วท่านไม่มีนะครับ มันก็จะเจ็บปวดถึงตอนนั้นนะนะ เพราะว่าท่านก็จะมานั่งปวดหัวทำไงวะ ซี อี โอ ก็บอกว่า เฮ้ย ต้องเอาไอ้ไอ้กลุ่มนี้กลับคืนมาสมมุติสมมุตินะฮะ นี่คือยุคก่อนที่ไม่มีตัวความสามารถของ AD Recycle Bin นะครับ แต่ยุคนี้ตั้งแต่ Windows Server น่าจะ สองพันแปด ขึ้นมา มันจะมีตัวเครื่องมือใช้ AD Recycle Bin นะครับ แต่โดย default เนี่ยมันไม่ได้ enable ผมบอกแล้วนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เราก็ไปสาธิตให้ดูนะ ผมจะไปสาธิตวิธีการนะครับจะ enable AD Recycle Bin มาเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ตัว Tools นะครับ และเครื่องมือที่ชื่อว่า Active Directory Administrative Center ตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือสำหรับแอดมินนะตั้งแต่ยุคยุคน่าจะเป็น สองพันแปด ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ถ้าผิดขออภัยนะฮะผมอาจจะไม่แม่นตรงนี้เท่าไหร่แล้ว เพราะมันมีผมผมตั้งแต่ยุคสองเซิร์ฟเวอร์ สองพันสาม แล้วก็มาเรื่อย สองพันแปด สองพันสิบสอง สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า นะปัจจุบันแล้วเนี่ย มันมีหลายเวอร์ชันแล้วแล้วแล้ว knowledge ของผมเนี่ยมันบางทีมันไม่แม่นจริงๆอันนี้ก็ต้องขออภัย แต่คาดว่าน่าจะมีมาตั้งแต่ตัว สองพันแปด นะครับถ้าผิดขออภัยเนาะถ้าผิดก็ใครที่ทราบก็คอมเมนต์ใต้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 คลิปได้เลยครับว่าไม่ใช่ครับต้องเป็น สองพันสิบสอง อาร์ สอง อะไรก็ว่าไปนะผมขี้เกียจไป research แล้วผมโฟกัสในเรื่องของตัวในเรื่องของตัว AD Recycle Bin แล้วกันนะครับวิธีการก็คือเมื่อท่านก็มาตัวในตัวเครื่องมือ AD Administrative Center นะครับก็ไปคลิกขวาที่ตรงโดเมนนะครับนะครับไม่โทษทีไม่ใช่คลิกขวาคลิกไปที่ตัวตรงโดเมน ITIKZ วงเล็บ local โดเมนผมชื่อ ITIKZ local นะครับถ้าโดเมนของท่านเป็นอะไรมันก็จะขึ้นให้ scroll down ลงมาข้างล่างครับนะครับท่านจะเห็นตัวหนึ่งที่ ต้องขออภัยผมเข้าผิดที่อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ผิดที่คือจริงๆ น่าจะคลิกขวา คลิกขวาครับ เห็นไหมฮะ คลิกขวาที่ตรงชื่อโดเมนในเครื่องมือ A D Administrative Center แล้วก็ Enable นะครับนะฮะแล้วมันก็จะมีคำเตือนมา คุณชัวร์ใช่ไหมที่คุณต้องการ Enable เขาบอกว่าเมื่อ Recycle Bin เนี่ยถูก enable แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถ disable ได้เลยนะ เห็นไหม it cannot be disabled เตือนให้เราทราบ และถ้าเราเป็น System Admin ที่ดี มีคำเตือนอะไรมาสมควรอ่านและทำความเข้าใจก่อนที่จะคลิกคลิกให้มันผ่านไปนะครับ ท่านจะได้เข้าใจลึกซึ้ง ซึ่งตรงนี้ผมจะให้เป็นหลักการไว้เสมอ สมควรอ่านนะครับ จะ enable policy อะไรก็สมควรอ่านว่า policy นี้มีผลเอฟเฟกกระทบอะไรบ้าง เป็นต้นนะครับ เมื่อผมเข้าใจผมบอกโอเค ผมยอมรับ ไม่เป็นไร ก็ enable ขึ้นมาใช้ จะ disable ทำไมวะ ผมยังไม่หาเหตุผลไม่เจอเมื่อ enable เพราะมันเป็นข้อดีนะครับนะมันก็จะบอกว่าตอนนี้ให้ refresh ตัว A D F now เราก็โอเค แล้วก็ refresh นะครับตอนคลิปนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีนะครับ เรา enable เสร็จปั๊บเนี่ย ต่อไปนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ผมจะไม่ไป demo ในการ delete object แล้วก็ไปดูในถังนะ ผมเชื่อว่าตรงนี้ไม่ยาก การไปศึกษาไปดูต่อเองได้นะครับ ผมอยากอยากให้คลิปสั้นๆนะครับ บอกแค่ความหมาย เมื่อท่าน enable A D Recycle Bin เสร็จปั๊บต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าท่านนะครับ delete ตัว A D object นะครับ A D object ก็อย่างที่ผมบอกคือ user computer account ตัว group ตัวอะไรอะ group policy อะไรเงี้ย มันจะไปเก็บไว้ในถังขยะ เหมือนกับ Windows สิบ ของท่านตอนนี้นะครับ จะ Windows อะไรก็แล้วแต่มันจะมี Recycle Bin ใช่ไหมฮะ มันไปเก็บไว้ถังขยะ แล้ว by default มันจะลบอ่ามันจะ automatic ลบทิ้ง ผมจำผมจำไม่ได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะน่าจะร้อยแปดสิบวันมั้ง by default นะ ไปศึกษาต่อเองแล้วกันนะครับ เนาะขอโทษทีผมไม่ได้จริงๆ ผมไม่ได้เตรียมการจะ demo A D Recycle Bin ด้วยซ้ำไปในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคาใจกันว่าตกลงเอ้ยทำอย่างทำไอ้ไอ้ตัว D S R M เนี่ย reset password เอาไว้ไปใช้เพื่ออะไรนะครับ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้ามี A D Recycle Bin แล้วนะครับ ก็ท่านก็สามารถใช้ได้ในหลักการเดียวกัน แต่อย่าลืมนะ ถ้า A D Recycle Bin เนี่ยนะครับ มันก็จะ restore กลับมาได้ง่ายเหมือนจะหยิบถังขยะถังขยะออกมาไว้เลยนะครับ แต่ในอีกบางบางกรณีเนี่ย มันก็จะมีโอกาสได้ใช้ D S R M นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนกันนะ คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะใช้ คุณอาจจะไปเจอเหตุการณ์นั้น แล้วใช้ใช้ Recycle Bin ไม่ได้ อาจจะต้อง restore จาก D S R M เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้สั้นๆเพียงเท่านี้เพื่อไม่ให้เยินเยอะและยืดยาวนะครับ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าแนะแนวเครื่องมือสำหรับแอดมินที่อาจจะหลงลืมไปว่า ตัวนี้เมื่อไปรับงานต่อเนี่ยก็สมควรมีเก็บไว้นะครับโฟกัสผมอยู่ตรงนั้นนั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครดูแล้วชอบใจก็ขอขอบคุณที่ยังมีความใฝ่รู้เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าดูแล้วไม่ชอบใจไม่ชอบสไตล์ Uncle Mark ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอเป็นส่วนเล็กๆในการเรียนรู้ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า